องค์รัชทายาทส่งของกำนันล้ำค่า เพื่อเฉลิมพิธีปักปิ่นของคุณหนูซูรอง องค์รัชทายาทมอบของขวัญเฮ่อหลีชิงเซียวผู้ฉินเจียวเหวยหนึ่งหลัง หนังสือบทกวีหลังหวนเล่มเดียว เสื้อเมฆรุ้งห้าสีหนึ่งชุดทำจากผ้าไหมเงือกทะเลใต้ นี่มันล้ำค่าเกินไปแล้วเนี่ย จี้หยกมังกรหงหนึ่งชิ้น หวินจงในนามองค์รัชทายาทอวยพรคุณหนูรองถึงวันปักปิ่น คุณหนูรอง จี้หยกมังกรหงชิ้นนี้เป็นของที่ไทเฮาทรงประทานให้รัชทายาทเพื่อเอาให้ชายารัชทายาทในอนาคต ท่านต้องเก็บไว้ให้ดี
ชิงอีขอขอบคุณองค์รัชทายาทเพคะ
ท่านซูของขวัญส่งถึงแล้วข้าขอตัวลาไปก่อนขอรับ องค์รัชทายาททรงส่งของขวัญล้ำค่ามาให้คุณหนูรอง ดูเหมือนว่าสมุหนายกซูใกล้จะเป็นท่านพ่อตาแห่งรัชทายาทแล้ว ฐานะของตระกูลซูนี่เกรงว่าต้องสูงส่งยิ่งขึ้น
คุณหนูรองถูกองค์รัชทายาทหมายปองเป็นทายาทรัชทายาทในอนาคตก็ไม่รู้ว่าคุณหนูใหญ่นี่ที่ชอบจับดาบจับกระบี่จะแต่งงานกับใครได้นะคงจะได้ขึ้นคานแน่เลย
อ๋อจริงด้วยจริงด้วย
พูดอีกก็ถูกอีก
อร่อยจริงๆ เชิญเจ้าค่ะ <laughs> ท่านพี่ วันนี้เป็นงานเลี้ยงพิธีปักปิ่นของน้องนะทำไมพี่ถึงจากไปโดยไม่บอกล่ะเป็นไงล่ะ อิจฉาน้องสาวที่ได้รับความโปรดปรานจากรัชทายาทอยู่หรือ <laughs> สู้จัวหวา ข้าเกลียดนิสัยแบบเจ้าที่สุดทำไมเจ้าถึงเป็นบุตรของภรรยาเอกแต่ข้าเป็นบุตรของภรรยารอง <laughs> เจ้ายังไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่าการตายของแม่เจ้าไม่ใช่อุบัติเหตุ <laughs> เป็นข้าลงยาขับลูกให้นาง และก็เป็นข้าด้วยที่สั่งให้พ่อบ้านห้ามเจ้าพบนางตอนที่แม่เจ้าร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดข้าอยู่หน้าประตูฟังอยู่หน้านักแล้ว <laughs> ท่านพี่เหตุใดจะตีข้าเล่า ท่านพ่อข้าเห็นว่าพี่ออกงานเลี้ยงไปคนเดียวคิดว่ามาอยู่เป็นเพื่อนแต่ไม่คาดคิดว่าอยู่ๆพี่กลับตีข้า
สูโจหวะ จะต้องการอะไรกันแน่เนี่ย เมื่อ8 ขวบปีนั้นเจ้าผลักชิงอีลงไปในทะเลสาบน้ำแข็งทำให้นางเป็นไข้สูง3 วัน 3 คืนข้าเห็นแก่เจ้าที่ยังเด็กนักจึงไม่ได้ไล่เจ้าออกจากจวนแค่ให้เจ้าไปรู้รสความลำบากที่ชายแดนเท่านั้นไม่คิดว่าเจ้ายังร้ายกาจขนาดนี้
คุณหนูใหญ่ผู้นี้ช่างใจคอโหดเหี้ยมนักเพียง8 ขวบก็กล้าคิดฆ่าน้องเองนางมารร้ายเช่นนี้หากผู้ใดแต่งกับนางครอบครัวนั้นคงไม่มีวันสงบสุขแน่
สมแล้วที่ได้แม่อบรมสั่งสอนนิสัยก็แย่ขนาดนี้จริงเลยนางเด็กชั้นต่ำพ่อแม่ไม่สั่งสอน
ไม่นึกเลยว่าจะเป็นคนแบบนี้เนี่ยร้ายกาจจริงๆร้ายกาจมาก
โตมานิสัยถึงแย่ขนาดนี้นะ
ร้ายกาจมากเลย
แย่จริงๆนิสัยอย่างนี้ ท่านพี่
เจ้านี่เจ้ากล้าดี
เจ้าดันกับ
พูดมาสิ ทำไมไม่พูดต่อแล้ว
คุณท่าน ท่านดูนะ ท่านแม่ พอเถอะ
พวกเจ้าดูให้ดีๆ นี่แหละ คือฝ่ามือข้าต่างหาก
คุณหนูใหญ่ คุณหนูใหญ่ปกติกลางโอหังขนาดนี้หรือแค่เพราะคุณหนูรองเป็นบุตรของพระยารองหรือ
ข้ากลางโอหังหรือ แล้วตอนที่นางฆ่าแม่และน้องชายที่ยังไม่เกิดของข้าล่ะ เสี่ยวอี้ ข้าแค่เกลียดที่ตนเองยังไม่เย่อหยิ่งพอ คุณจะฆ่าคนตระกูลซูให้ตายไปให้หมด
คุณหนูใหญ่รอสักครู่ ข้าต้อง ขอปลีกตัวสักครู่
แล้วแต่เจ้า เสี่ยวอี้เร่งรีบถึงเพียงนี้ คิดจะไปทำอะไรกันแน่
องค์รัชทายาทท่านคือองค์รัชทายาทนะ หรือเพื่อคุณหนูรองจะสวมใส่โซ่ตรวนที่เป็นสัญลักษณ์ของท่านจริงๆหรือหากเรื่องนี้ถูกองค์ชายองค์อื่นรู้เข้า เอาเรื่องนี้มาเล่นใหญ่เช่นนั้นตำแหน่งขององค์รัชทายาทก็จะสั่นคลอนเอาได้นะพี่ค่ะ
คนในใจข้าเขายังจะต้องสวมโซ่ตรวนทองแดงที่สลักชื่อของข้าและมีขนาดเท่าข้อมือข้า
สวม
เสี่ยวอี้ เจ้าไปถึงองค์รัชทายาทผู้ปกครองต้าเซี่ยในอนาคตแต่กลับยอมเป็นทาสที่ใส่โซ่ตรวนของซูชิงอีหรือนี่
เตรียมมา ไปล่าหัน
องค์รัชทายาทห้ามเป็นอันขาดห่านตัวนี้เติบโตในแผ่นดินอันหนาวเหน็บยังมีหนองน้ำที่กลืนกินคนได้อีกมันอันตรายมากนะไปครั้งนี้โอกาสรอดแทบไม่มีเลยข้าน้อยยินดีไปแทนท่าน
หุบปากซะ ถ้ามิใช่ข้าที่ล่ามาเอง แล้วจะคู่ควรกับชิงอีได้ยังไงกันแล้วจะคู่ควรกับชิงอีได้ยังไงกัน
คนในใจข้าจะต้องสวมโซ่ตรวนทองแดงที่สลักชื่อของข้าไว้ข้ายังต้องให้เขาไปล่าห่านหยินหยางที่พบได้ในเฉพาะแผ่นดินอันหนาวเหน็บเพื่อพิสูจน์ใจเขา
<laughs> เตรียมมาไป
หน้าของเจ้าเป็นอะไรไปหรือ
ไม่เป็นไรหรอก ระหว่างทางกลับบ้านล้มไปแล้ว
ล้มครั้งนี้ช่างทุเรศสิ้นดี
คุณหนูเจ้าคะ เมื่อคู่องครักษ์เซียวกลับมา แม่เสื้อคลุมก็เปื้อนเลือดไปหมด ยังกอดคู่หานที่ยังมีชีวิตไว้แนบอกบ่าวได้ยินมาว่าหานยินหยางคู่นี้ล่าได้ยากมาก ที่เขาพยายามขนาดนี้ก็ถือว่ารักสุดหัวใจ
ได้ยินว่าห่านคู่นี้ซื่อสัตย์ที่สุด หากตัวหนึ่งตาย อีกตัวก็จะต้องตายตามไปแน่ พอดี พรุ่งนี้หอหย่าเย่เพิ่งได้หนุ่มใหม่คนหนึ่ง เอาห่านตัวนี้ไปฆ่าทิ้งที่นั่นซะ ช่วยทำให้ข้าสนุกขึ้นหน่อย
แต่ว่าได้ยินว่าองครักษ์เซียวเพื่อล่าหานคู่นี้มาให้เกือบเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เป็นแค่องครักษ์หนึ่ง หากเขาจะต้องตายเพื่อข้า นั่นก็ถือเป็นวาสนาของเขา หากยังไม่ตาย <laughs> ก็คงเป็นเพียงของเล่น ให้ข้าได้หลังจากที่ข้าได้เป็นชายารัชทายาท
เสี่ยวอี้ หากเจ้าได้รู้ว่าดวงจันทร์ในใจเจ้าที่แท้ก็เป็นแค่แมลงเม่าจะมีสีหน้าเช่นไรกันล่ะ ข้าอยากเห็น ท่านแม่ อาจัวพรุ่งนี้ก็จะต้องออกเรือนแล้ว เป็นกษัตริย์เป่ยหลี ลูกรู้ว่าเขาโหดเหี้ยมอำมหิต ท่านแม่คงเป็นห่วง แต่เป่ยหลีจะลำบากแค่ไหน ก็ดีกว่าจวนซู เรือนที่กลืนกินคนได้ ที่แท้จวนซูอันใหญ่โตนี้ที่เกี่ยวข้องกับข้ามีเพียงแค่ห่อผ้าใบเดียวเอง เสี่ยวอี้ หลังจากนี้ไป เราก็จะไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกันอีก
คุณหนูใหญ่นี่
ทำไมเหรอ องครักษ์เซียวแม้แต่เจ้านายจะไปเที่ยวเล่นยังต้องถามไถ่หรือ
หากนางออกไปจากจวน ชิงอีก็ไม่ต้องอยู่กับความกลัวตลอดเวลาแล้ว เที่ยวสนุกยามวสันต์เป็นรื่นรมอย่างยิ่งข้าจะช่วยท่าน
ไม่ต้องแล้ว เจ้าช่วยนำของสิ่งหนึ่งไปให้ซูชิงอีเถอะ นั่งอยู่ที่หอหย่าเย่
นี่คือ
เป็นสิ่งของที่นางเฝ้ารอมา3 ปีเต็มๆ
ขอรับ โอ้ใช่แล้ว ข้าจะรีบไปรีบกลับ หากท่านเก็บของเรียบร้อยแล้วก็ขอให้รอข้าสักครู่ก่อน ยังไงข้าก็เป็นองครักษ์ส่วนตัวของท่าน จะต้องคอยปกป้องท่านตลอดนะขอรับ
คุณหนูเจ้าคะได้เวลาแต่งตัวแล้วนะเจ้าค่ะ
ดอกท้อเบ่งบานยิ้มรับวสันต์ เจ้าสาววันนี้สู่คู่ครองอันประเสริฐ ย่างก้าวสามจังหวะ สู่เส้นทางมงคล เรืองรองดั่งแสงทองเข้าสู่รังใหม่
รีบดูสิขบวนแห่สมรสเพื่อสันติออกเดินทางแล้ว
นี่คุณหนูจากตระกูลใดเล่า ใหญ่โตจริง
ว้าวงดงามยิ่งนัก
แค่ทหารหยาบๆจะไปเทียบชั้นกับเชงอี้ได้หรือ คุณหนูใหญ่ นางใจดีไม่ทวงคืนความยุติธรรมจากเจ้า แต่ข้าไม่เหมือนนาง
ๆ ในที่สุดก็ไม่ได้ส่งออกไป เสี่ยวอี้ ลาก่อน
คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อดูตอนต่อไปที่น่าตื่นเต้น